สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สวัสดีทุกคนเลย มีใครดูอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วเนาะ ก็ อาจจะง่วงนอนหรือเปล่า วันนี้ก็จะมาแนะนำน้ำผลิตภัณฑ์ของต้นกล้าฟ้าใสอีก item หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้มีเอาไว้ที่บ้านนะคะ ก็ได้แก่ทาราน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมจากช่อดอกมะพร้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า มันคืออะไรหรอ มันคือน้ำตาลอะไรเหมือนกับน้ำตาลปกติทั่วไปหรือเปล่า ทำไมเราถึงเอามาขายที่ร้านนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากว่าที่ร้านนะคะใช้น้ำตาลตัวนี้ทำอาหารทั้งคาวทั้งหวานอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยอยู่มาวันหนึ่งอะค่ะ ได้ไปออกรายการครัวคุณต๋อย ทีเนี้ยเขาก็ต้องให้เปิดเผยหมดเลยว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง มีวิธีทำยังไงใช่ไหมคะ แล้วทางทีมงานค่ะ แล้วก็อาต๋อยอะค่ะ เขาได้ชิมน้ำตาลที่เราใช้อะค่ะ เขาก็เลยบอกว่า โอ้โห ไม่เคยกินน้ำตาลอะไรแบบนี้ที่มันหวานแล้วก็หอมแบบนี้มาก่อน จัดว่าเป็น King of น้ำตาล เราก็เลยแบบ อาต่อยก็เลยบอกว่าให้ทำขายเถอะ แล้วก็แบบว่าเอามาส่งเวลาที่มีครัวคุณต๋อยสัญจรอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปออกบูธกับเขา อันนั้นก็คือจุดกำเนิดนะคะทำให้เรามีอาชีพเหมือนฝันที่เป็นจริงขอบคุณอาต่อยด้วยนะคะ เราก็เลยมีน้ำตาลดีๆออกมาผลิตออกมาขายด้วยนั่นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะที่เราอยากจะบอกว่าอะไรที่เราใช้ดีในร้านนะคะ เราก็อยากจะเอามาให้ทางลูกค้าได้กลับไปใช้บ้างนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ต้องดูอาจจะไม่ต้องกินอาหารเราทุกวันก็ได้แต่เราอยากให้แบบว่าได้ความรู้ได้ของดีๆกลับไปทำทานเองที่บ้าน โอเคค่ะ น้ำตาลช่อดอกมะพร้าวนะคะ ต่างจากน้ำตาลอื่นยังไง ก็คือว่าเขาจะมีค่าการดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือดอย่างช้าช้า ทีเนี้ยพอดูดซึมเข้าอย่างช้ากว่าตัวอื่นมันเกิดอะไรขึ้น เขาเรียกว่ามี GI ต่ำกว่า พอดูดซึมช้าค่ะ ก็ลองนึกว่า ระดับอินซูลินที่มันมาคอยจับน้ำตาลเนาะ มันก็จะไม่พุ่งปูดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆเข้ากระแสเลือด เราก็จะเอาน้ำพลังงานจากน้ำตาลมาใช้ได้ทีนี้ทีละนิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปลอดภัยกับร่างกายมากกว่านะคะ ดังนั้นแล้วเราก็เลยมีออกมา2ฟอร์มเป็นน้ำตาลกับน้ำเชื่อม แต่ใดๆก็ตามทางต้นกล้าฟ้าใสก็ไม่อยากจะแนะนำให้ทานน้ำตาลเยอะเนาะ แต่ไหนๆจะกินน้ำตาลแล้วเนาะ ก็เลือกน้ำตาลที่มี GI ต่ำ และไหนๆจะกินหวานแล้วอ่ะ ก็กินหวานแบบที่มันอร่อยไปเลยเนาะ จะได้คุ้มกับการอินเทคน้ำตาลเข้าร่างกาย เอาล่ะ จะมาเล่าว่า มันต่างกันยังไง เรามีขายแบบน้ำตาลกับน้ำเชื่อมนะคะ ก็คือว่าขบวนการทำอะค่ะ มันคือน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวใช่ไหม ทีเนี้ย ดอกมะพร้าวอะก่อนที่จะออกมาเป็นลูกอะมันก็จะเป็นดอกก่อน แล้วตรงนั้นอะตรงงวงมันอะจะมีน้ำเชื่อม เอ้ย มีน้ำหวานอยู่ เขาก็จะไปกรีดเอาตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอากระบอกไปรองข้ามคืนเนาะ ก็จะได้น้ำหวานจากดอกช่อมะพร้าวเนี่ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เอามารวมกัน แล้วก็เคี่ยว ใช้ความร้อน แต่ทีเนี้ยเทคนิคของที่โรงงานที่ทำอะค่ะ เขาจะใช้วิธีคุมความร้อน คุมอุณหภูมิ คุมเวลา แล้วก็คุมความดัน มันก็เลยทำให้ได้น้ำตาลที่จุดที่หวานแล้วก็มีความหอม เพราะปกติน้ำตาลทั่วไปมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบว่ามีกลิ่นเปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่น้ำตาลอันเนี้ยใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบเนี้ยเขาจดสิทธิบัตรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหวานมีความหวานแล้วก็หอมไม่เหมือนน้ำตาลมะพร้าวทั่วไปนะคะ และอีกอย่างนึงค่ะ เป็นมะพร้าวที่ปลูกแบบอินทรีย์ก็คือว่าไม่ใช้สารเคมีด้วย อันนี้เป็นน้ำตาลเพียวๆ กว่าจะได้มากระปุกหนึ่งนี่คือแบบว่าใช้ น้ำเชื่อมจากดอกมะพร้าวเยอะมาก เริ่มจากสีอะค่ะ สีมันก็ มืดๆหน่อยเนาะ สีมันจะขาวอะ มันจะสีอ่อนกว่าน้ำตาลทั่วไปที่เคยเห็นนะคะ สีเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำขนม มันก็จะไม่ทำให้ตัวขนมแบบว่าสีเปลี่ยนไปมากนักนะคะ แล้วมันก็จะแบบ มันจะมีความหอมอะ บางทีเวลาที่เราเอาไปใส่เครื่องดื่มเราก็จะรู้สึกแบบหวานเลย บัวลอยที่ร้านอร่อยมาก เพราะว่าใช้น้ำตาลอันเนี้ย แล้วก็อาหารที่ร้านไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยำอะไรต่างๆ ก็จะใช้น้ำตาลนี้ในการปรุงหมดเลยนะคะ เทคนิคเหมือนกับว่าเคยได้ยินไหมคะว่าเวลาที่จะตำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยคุณย่าคุณยายเขาก็จะใช้หรือโบราณชาววังอ่ะเขาก็ใช้พวกน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นน้ำตาลแบบนี้แหละ แต่แล้วแต่ว่ามาจากต้นตาลหรือว่ามะพร้าว อะไรที่มันมาจากมะพร้าวเนาะ มันก็ฟังดูแบบมะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหอม และยังดีตรงที่มี GI ต่ำ โอเค ต่อมาน้ำเชื่อมมันเกิดขึ้นมาทีหลังค่ะ เพราะว่าน้ำตาลมันเป็นของสถานะมันจะเป็นของแข็งเนาะ เวลาใช้อ่ะมันก็จะต้องขูดมาแล้วก็ต้องเอามาละลาย มันก็ต่างจากน้ำตาลทรายที่ตักมาปุ๊บตักง่ายแล้วใช้เลย แต่จริงๆแล้วพอเป็นรูปน้ำตาลทรายใช่ไหมคะ ใส่ลงไปมันก็ต้องไปละลายอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ใส่ลงไปมันก็ละลายอยู่ดี เพราะฉะนั้นใช้แทนน้ำตาลได้เลย ทีเนี้ยพอมาเป็นน้ำเชื่อมเนี้ยค่ะ มันก็เลยใช้ง่ายขึ้น เหมือนแบบว่าถ้าที่บ้านเนี้ยค่ะจะติดเอาไว้บนโต๊ะอาหาร สวัสดีค่ะ คุณสุภาพร ก็จะติดเอาไว้บนโต๊ะอาหาร เวลาที่แบบว่าปรุงอาหารปรุงก๋วยเตี๋ยวหรือว่าใส่เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหยาะใช้อันนี้ง่ายกว่า แล้วก็ดีกว่าใช้น้ำตาลทรายขัดขาวเนาะ ทีนี้มีคำถามว่าระหว่างน้ำตาลกับน้ำเชื่อมมันใช้ต่างกันยังไง ก็จริงๆแล้วมันใช้ได้เหมือนกันนะ ซื้ออย่างเดียวก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง จะแนะนำให้ซื้อเป็นน้ำตาลที่คือขบวนการผลิตเขามาด้วยกัน เขาจะเอาน้ำหวานมาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมาเข้าเครื่องที่บอกว่าคุมความดันอุณหภูมิเนี่ยแหละ เขาก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำมันระเหยไปเกิดความเข้มข้นมากๆขึ้นน่ะ มันจะเกิดออกมาเป็นน้ำเชื่อมก่อน ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยต่อไปเรื่อยๆระเหยน้ำออกไปเรื่อยๆอะค่ะ เขาก็จะกลายไปเป็นน้ำตาลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รู้สึกถ้าเป็นถามความเห็นนะคะไอ้น้ำตาลอันนี้จะเลิศกว่า คือเหมือนกลิ่นมันจะหอมมากกว่าอันนี้ แต่อันนี้ง่ายกว่า วิธีใช้ลองนึกดูว่า ถ้าเกิดว่าเรามี สั่งอาหารเป็นเซตอร่อยมาก ขอบคุณนะคะ ชื่นใจ ถ้าเรามี น้ำผึ้งหรือว่ามี เด็กๆเวลาราดแพนเค้กอย่างเงี้ย พวกน้ำเชื่อมเมเปิลไซรัปอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็เป็นสังเคราะห์ หรือไม่มันก็จะมาจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์เราก็ไม่รู้ว่าผึ้งกินอะไรเขาจะเลี้ยงมายังไง หรือคนที่กินวีแกนบางทีก็ไม่กินนะน้ำผึ้งเนาะ มีอันนี้ไว้ก็ดีกว่านะคะแล้วก็ปลอดภัย บางทีแบบว่าเอามาจิ้มขนมปังหรือว่าราดขนมปังแทนนมข้นหวานเลยก็ได้ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตอ๋อพอดีมีน้ำเชื่อมยี่ห้ออื่นมาให้ดู อันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมมะพร้าวดอกมะพร้าวเหมือนกัน แต่คือสีสันมันก็ต่างกันละค่ะ แต่ว่าอยากจะเหมือนจะเรียกว่าท้าให้ลองก็ได้ว่าลองเปิดดมดู มันจะกลิ่นไม่เหมือนกัน มันจะอย่างอื่นเราจะรู้สึกว่ากลิ่นมันจะแบบเปรี้ยวๆกว่า แล้วก็อันนี้มันบริสุทธิ์แท้ 100% คือว่ามันจะมีหลายเกรด น้ำตาลจะมีหลายเกรด จะมีเกรดที่เขาผสมน้ำตาลทรายลงมา ผสมน้ำตาลทรายแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ต้องใช้น้ำเชื่อมเยอะ ไม่ใช่ก็ไม่ต้องใช้ของจากธรรมชาติจากดอกมะพร้าวเยอะอะมันก็เหมือนเป็นการประหยัดเพราะน้ำตาลทรายมันถูกมากแล้วไปฟอกสียังไงมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูที่ให้ดี แต่อันเนี้ยมันเป็นบริสุทธิ์แบบ 100% แล้วเราก็ไม่เติมสารคงตัวไม่เติมสารเติมแต่งใดๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปเก็บไว้ในที่ร้อนๆนะคะ มันก็อาจจะหลอมเหลวได้ มันก็จะเป็นน้ำละลายอยู่ข้างบน แต่ก็ดีนะ ตักมาใช้ได้ง่ายดี คุณมาริวัน อ่ะ ทีเนี้ยจะมาแชร์การทำเครื่องดื่มที่ทำให้ดูเก๋ๆเหมือนอยู่คาเฟ่เลย ไม่มีอะไรมากหรอกเขียนจบเขียนแคปชั่นให้มันดูตื่นเต้น ก็แค่ไปเก็บดอกไม้ในสวน ดอกไม้กินได้ในสวนมา แล้วก็มาเติมเครื่องดื่มนะคะ นี่เริ่มจากอะไรดีอะทำน้ำ infuse รู้จักน้ำ infuse ไหมคะ เวลาที่เราไปแบบว่า โรงแรมอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะมีแบบว่าเหยือกแล้วก็มีใส่พวกแบบพวกผักอะไรสวยๆลงไปอะมันก็ทำให้น้ำมันมีรสชาติขึ้นที่บ้านเราก็ใช้ทำเหมือนกันนะคะ ก็จะมีปลูกพวกพืชตระกูลมิ้นท์นะคะ หรือว่าโรสแมรี่ปลูกเอาไว้ปลูกง่ายมากเลยนะ แล้วเราพอเสร็จปุ๊บอะมันจะเป็นเราจะเก็บมาตากแห้ง แบบนี้ มีส่งไปขายที่ร้านด้วยนะ ใครเคยลองชิมหรือยัง ไว้จะสั่งไปกำลังเปลี่ยนการทานดีค่ะ แต่อย่ากินเยอะนะ นี่ให้ดูว่าถ้าเกิดว่าใครไปกินมิ้นท์ที่น้ำเครื่องดื่มมิ้นท์เลมอนที่ร้านนะคะ มาจากสวนที่บ้านดาวเอง นี่มันจะต่างกับชาแบบว่าฉุงถุงชงยังไง ก็ให้ดูเลยอ่ะ มันเป็นสีอ่ะมันยังเขียวอยู่เลย แล้วก็ตากแบบว่าตากแดดใน glass house ที่บ้านพูดเหมือนมี glass house สีมันก็เลยยังเขียวอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมีความสด มีความหอมกว่า เราก็สามารถ ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีพวกแบบกะเพราโหระพาอะไรอย่างเงี้ย ก็ตากแดดเก็บเอาไว้ได้นะ เอาไว้ชงชา แล้วเวลากินนะคะ ก็แค่เอาใบแห้งที่เราตากเอาไว้อย่างเงี้ย มาใส่น้ำร้อน นิดหน่อย แล้วเสร็จเราก็เทมันใส่ลงไปในเหยือก แล้วก็แช่ตู้เย็น เราก็จะได้น้ำ infuse เก๋ๆเอาไว้กินที่บ้านแล้ว ถ้าเกิดว่ามีมะนาวออร์แกนิกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่บ้านปลูกมะนาวอ่ะ ก็ฝานมะนาวแล้วก็ใส่ลงไปได้นะคะ มันก็จะทำให้น้ำดื่มมีรสชาติแล้วก็มีน้ำมันหอมระเหย เอาไว้กินเวลาแบบว่ากินข้าวแล้วชื่อก็ดื่มเพื่อที่จะไล่ลมได้มีประโยชน์ด้วยนะคะ อันนี้จบไปหนึ่งอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็สมมุติว่าเวลากินกาแฟเนาะบ่ายๆแบบเนี้ยก็กินกาแฟกันใช่ไหม เราก็ใส่กาแฟ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมก็ได้อย่างนี้ ทำให้ดู เมื่อกี้กดกาแฟไว้ เขาจะต้อง ใส่กาแฟทีหลังใช่ไหม มันถึงจะออกมาสวย อันนี้ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ทำครั้งแรกก็ถือว่าอยู่ด้วยกันขำๆไปเนาะ เหมือนเปิดรายการวิทยุ ใครดู ใครเล่น Clubhouse บ้างอะ รู้สึกชอบปะ ตอนแรกๆไม่ค่อยชอบเลยเนาะ มันดูงงๆ แต่ว่าไปไปมาๆมันก็ดูเหมือนแบบเหมือนรายการวิทยุอะ แล้วเราก็เขาคนพูดก็เป็นดีเจแล้วเราก็เข้าไปฟังเลือกฟังนะคะ ดาวก็มี Clubhouse นะคะ มา follow กันได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามห้อง plant-based ห้องวีแกนอะไรแบบนี้ค่ะ ชื่อดาวต้นกล้าฟ้าใส ใส่น้ำแข็งลงไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ต้องใส่นม ชอบยี่ห้อนี้อีกแล้วไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกแต่ว่ามันรสชาติมันๆน่ะ เหมือนใช้นมแบบนมวัวเลยอะ แล้วเขามีแบบกล่องเล็กด้วยนะ เราก็สามารถพก เดินทางไปได้ เห็นเขาทำแบบนี้กัน ใส่นม นอกจากแบบว่าที่กินแบบนี้เราจะทำให้ได้โปรตีนไปด้วยเนาะ บางทีเรากินแบบกินพืชอะเขี่ยเนื้อสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวจะขาดโปรตีน เราก็จะมีวิธีกินโปรตีนง่ายๆก็คือการกินนมพืช นมพืชกล่องนึงเนี่ยมันได้โปรตีนแบบเท่ากับนมวัวกล่องนึงเลยนะ 8-9 กรัมอ่ะ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ชอบมากเลยวันนี้ไปอ่านไถฟีดอินสตาแกรมไปเจอ คำพูดอันนึงที่เขาบอกว่าเราอ่ะคิดรู้ว่า ได้ โปรตีนจากเนื้อสัตว์อ่ะเป็นหลักสิบอ่ะ กุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยนับไปก็10อย่าง แต่ว่าโปรตีนจากพืชอ่ะมีเป็นร้อยเป็นพันเลยอ่ะชนิดอ่ะ มันดูแบบ ชนะอ่ะเยอะกว่าอย่างนี้ แล้วเราก็ลองใส่ลงไปแบบนี้ท่าดา ได้เป็นกาแฟสวยๆ สำเร็จ แล้วเราก็เติมน้ำเชื่อมลงไป คุณสนาวัน มาสปอยกันใหญ่เลยนะ จริงๆเขินนะเนี่ยไม่ค่อยชอบขายของหรอกแต่ว่า ก็อยากแนะนำอะอะไรที่มันใช้ทำมันแล้วดีอะเนาะก็อยากจะโอ้ยมีการไหลลงมาอ๋อเราสามารถใช้แทน brown sugar ก็ได้นะคะที่บ้านเราก็จะเหมือนแบบว่าเวลาให้รางวัลเด็กๆที่ทำเล่นกีฬามาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอานมก็อยากให้เขากินนมพืชบ้างอย่างเงี้ยก็จะเอานมถั่วเหลืองอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ไอ้เนี้ย ใส่น้ำเชื่อมอันเนี้ยแล้วที่รอบรอบรอบแก้วโรยน้ำเชื่อมก่อนทำเหมือนชาไข่มุกอะค่ะแล้วก็ให้เขากินนมให้มันมีรสหวานนิดนึง ก่อนจะจบวิธีการกินเราก็เด็ดดอกไม้จากรั้วแถวบ้าน เราก็ตกแต่งดอกไม้ลงไป อันนี้เป็นดอกมิ้นท์นะ หอมหอม อุ้ย ทาดา สวยด้วยหอมด้วยแล้วก็ดอกไม้อันนี้นี่ โอ้โหมันอยู่คาเฟ่เลยรู้เปล่าว่าแค่เติมดอกไม้ลงไปกาแฟธรรมดาก็กลายเป็นกาแฟเก๋ๆได้แล้วจ้า แล้วก็มีเหตุผลนะที่มาพูดเรื่องดอกไม้จริงๆเราก็อยากจะปูทางเข้าไปว่าวันเสาร์นี้นะคะทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มอะค่ะก็จะแบบว่าหาสาระมาฝากเนาะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรแพทย์แผนไทยแล้วก็วันเสาร์นี้จะมาในธีมดอกไม้กินได้น่าสนใจไหมก็เดี๋ยวมาพบกันกับคุณอ้อนะคะเจ้าของฟาร์มสุขดอกไม้กินได้ที่มีตังก็ซื้อไม่ได้แต่ตอนนี้เรามีตังเราก็ยังไม่ต้องซื้อเขาก็ได้แต่เรามาปลูกเองก็ได้เราก็ดูว่าเราปลูกต้นอะไรบ้างดีที่มีดอกไม้กินได้สวยด้วยแล้วก็เอามาแต่งเครื่องดื่มแต่งอาหารได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะคะ ฝากน้ำตาลฝากน้ำเชื่อมต้นกล้าฟ้าใสไหนๆจะกินหวานแล้วก็กินหวานให้อร่อยแล้วก็คุ้มแคลอรี่ที่ได้เข้าไปนะคะอย่ากินหวานเยอะนะคะ เข้าดูทีไรได้ความรู้ดีจังอ๋อดีใจได้ความรู้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมนะทำน้ำ infuse นะถ้าเกิดว่ามีกะเพรามีโหระพาเอามาตากแดดเก็บเอาไว้เวลาที่แบบว่าปวดท้องกินอะไรแล้วท้องอืดอะลองดูนะคะเอามาชงน้ำร้อนกินดีกว่า Air X อีกลองดูค่ะสวัสดีค่ะ